สวัสดีครับผมอาร์มน่ารักจังนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำให้น้ำเต็มบ่อนะครับ ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยเราควร รีบเก็บกักน้ำนะครับให้น้ำมันเต็มบ่อน้ำไว้นะครับ อันนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับ พื้นที่ สำหรับคนที่ทำการเกษตรนะครับที่ เวลาฝนตกนะครับฝนตกลงมาน้ำจะไม่เต็มบ่อใช่ไหมอันนี้ผมลอง เขาเรียกว่าอะไรสาธิตละกันครับเผื่อเป็นไอเดีย นะครับต้นทุนก็น่าจะใช้ประมาณไม่แพงมากนะครับอาจจะ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 บาทนะครับแล้วแต่ วัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็ขนาดบ่อน้ำนะครับบางคนอยาก จะให้หน้าฝนเนี่ยเรามีหน้าฝนอยู่ 3-4 เดือนใช่ไหม นะครับเราต้องเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรตอนหน้าแล้งนะครับอันนี้ ผมจะคิดเป็นไอเดียให้ว่า ไอเดียผมเนี่ยสามารถเป็น ประยุกต์ได้หรือเปล่าครับพอดีผมทำบน SketchUp ไว้นะครับ ใครที่สนใจก็ อย่าลืมครับช่วยกันกด Subscribe ครับกดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะลองออกแบบพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันต้องมีอันนี้อันนี้นี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขอสลับซีนแป๊บนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ คือ บ่อน้ำนะครับสมมุติเรามีบ่อน้ำอยู่นะครับ บางคนเขาอาจจะขุดลงไปลึกใช่ไหมครับแต่ว่าน้ำทำยังไงให้น้ำเต็มบ่อล่ะอันนี้มันต้องน่าคิดใช่ไหมหนึ่งอย่างที่ บนอาจารย์ YouTube นะครับที่เขาทำกันหนึ่งคือดูดน้ำ บาดาลนะครับมาเติม มาใส่บ่อนะครับ ส่วน เวลาถึงหน้าฝนเนี่ยครับเขาก็จะให้ฝนน่ะ มันตกลงบ่อถูกไหม ทีนี้เราก็ สังเกตได้ว่านะครับตามธรรมชาตินะครับ เวลาฝนตกอ่ะฝนมันก็ตกไม่ทั่วฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วอาจจะมีสิทธิ์ที่ฝน อะไรเขาเรียกว่าปริมาณน้ำฝนน่ะมันเยอะใช่ไหมแต่น้ำมันไม่เต็มบ่อ นะครับอันนี้ผมลอง คิดนะครับลองคิดไอเดียดูว่าเอ้ยเผื่อบางคนมีบ่อน้ำเนี่ย แล้วหน้าฝนอย่างเงี้ยทำยังไงให้น้ำเต็มบ่อนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นบ่อน้ำนะครับที่ ขุดกันนะครับอาจจะไม่ใช่แบบเป็น บ่อแบบข้ออะไรเขาเรียกว่าอะไรบ่อแบบ บ่อแบบ โคกหนองนาโมเดลไม่ใช่นะอันนี้เห็นแบบอันนี้ผมที่ผมไปดูมานะครับเขามีปัญหาเหมือนกันว่าทำไมน้ำเวลาฝนตกทำไมน้ำไม่เต็มบ่อ นะครับซึ่งบ่อเนี่ย เก็บกับน้ำนะแต่ฝนตกก็ไม่เต็มบ่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อันนี้ลองคิดเป็นไอเดียนะว่าเราจะทำแบบเนี้ยทำได้ไหมหรือได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรสีชมพูชมพูฟ้าเนี่ย อันนี้ผมตั้งชื่อให้มันว่า ด่านนะครับด่านดักน้ำฝนนะครับ ทำไมถึงเป็นดักน้ำฝนได้นะครับ เวลาฝนตกเนี่ย พื้นที่แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันถูกไหมครับว่า ให้ลองไปสังเกตพื้นที่ตัวเองดูนะว่าฝนนะเวลาฝนตกอะนะครับ น้ำอะลมเวลาฝนตกลมพัดไปทางไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะสีชมพูตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นตัวดักน้ำฝนนะครับสมมุติว่าฝนตกลงมานะครับตกลงมาอาจจะเฉียง เนี่ยเห็นลูกมือผมไหม อาจจะตกลงมาเฉียง น้ำก็ไม่เต็มบ่อแล้วบ่อบางคนก็ ไม่ได้เป็น slope นะครับบ่อบางคนอาจจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาขุดบ่ออะ แมคโครแม่งก็ไม่ค่อยปาดลงหรอกถูกป่ะอาจจะเป็นพื้นที่สูงอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองให้ไอเดียไปว่า ลองสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นวัสดุถูกๆก็ได้อย่างเช่น สังกะสีนะครับสังกะสีข้อดีสังกะสีก็คือ มันเป็นลอนนะครับมันเป็นลอนเหมือนหลังคามันก็จะถูกลงหน่อยนะครับมันอายุการใช้งานก็10 ปีนะครับแต่ถ้าใครชอบสีสันสวยงามนะก็ไปหาหลังคาแมกเนชีก็ได้ จะมีแบบสีแดงสีชมพูสีเขียวอะไรก็ได้ให้โรงงานเขาผลิตออกมานะครับ กว้างคูณยาวก็ตามขนาดบ่อไปนะครับสมมุติบ่อ ยาว2 เมตรนะครับเราอาจจะใช้แค่เมตร 80ก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็หาเสาสีเหลืองอันนี้เป็นเสานะ ทำเสานะครับปัก ลงไปที่พื้นนะครับ เวลาฝนตกใช่ไหมมันก็ น้ำสมมุติน้ำจะมาทางนี้เนาะน้ำมาทางนี้ ปุ๊บ เวลาน้ำตรงนี้น้ำก็จะโดนตุ๊บตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้มันก็จะเป็น slope ลงไปเอียงประมาณ45 องศานะครับ ประมาณเอานะครับใช้ประมาณเอาถ้าบางคนไม่มีเครื่องมือก็ ใช้ประมาณเอาให้มันได้45 องศาก็ได้นะครับฝนตกลงมาจะได้ดักน้ำมานะครับ ดักลงมาดักลงมาดักลงมาก็น้ำจะไหลไปทางไหนนี่ครับเห็นสีฟ้าไหม เนี่ยก็จะไหลลงมาฟุ้งจะเป็นเหมือนน้ำตกอ่ะลงเหมือนน้ำตกน้ำก็จะเต็มบ่อถูกไหม ถ้าอยากจะให้สมมุติว่าน้ำมันเต็มบ่อแล้วนะครับบางคนอาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าน้ำเต็มบ่อใช่ไหมผมแนะนำเลยให้ทำเป็นสกรูน็อตตรงเนี้ย เจาะลงไปให้มันเอียงออกได้นะครับ สมมติน้ำเต็มบ่ออาจจะเอียงไปทางนี้ก็ได้ไปทางซ้าย ก็ได้นะครับเพื่อน้ำจะได้ไม่ล้นบ่อนะครับหรืออาจจะมีบ่อ ใกล้ๆบ่ออะไรใกล้ๆแถวนี้ก็เก็บน้ำไว้นะครับอันนี้เป็น แนวทางในการเก็บน้ำฝนนะครับ ฝนอาจจะ ตกมาทางนี้หรือถ้าอาจจะตกมาทางนี้ก็ได้หาทางสีเขียวโล่งๆอย่างนี้นะเราก็ลองดูลมเอาแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแค่ไอเดียนะครับเป็นการ ให้ชื่อมันว่าโปรเจกต์ว่า ตั้งด่านน้ำฝนแล้วกันนะครับน้ำจะเต็มบ่อไวๆนะครับ ดีไหม ลองไปสร้างดูก็ได้นะว่าทำยังไงให้น้ำในบ่อเนี่ย มันเต็มนะครับแต่ถ้าพื้นที่ใครขุดบ่อแล้วก็ไม่เก็บน้ำ ก็ลองดูก็ได้นะผมว่า แล้วก็มาบอกผมนะว่าเป็นยังไงอันนี้มันสำหรับคนแบบ พื้นที่เก็บน้ำอ่ะมันจะชัวร์กว่าใช่ไหมเราจะไม่ต้องเสียเงิน 2-3 พันก็ได้ในการก่อสร้างนะครับหรือ ใครมีสังกะสีใครมีไม้ไผ่เนี่ยสามารถทำได้นะ เนี่ยก็ต้องไม่ต้องลงทุนมากไม้ไผ่ในสวนอะไรเงี้ยนะครับ ไม้ไผ่ต้นไม้ใครปลูกป่าไว้ก็ตัดลองตัดไม้มาปักดูก็ได้สัก2 เสานะครับแล้วเอาสังกะสี ใหม่ก็ได้หรือสังกะสีเก่าก็ได้อะไรก็ได้ครับที่มันสามารถทำ ที่ดักน้ำอย่างนี้ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์เด้อโซลาร์เซลล์มันชอบเอียงเงี้ยเอียงลงมาเนี่ยพอดีเลย45 องศา นะครับก็สามารถ ทดลองก็ได้เอาโซลาร์เซลล์ ใส่บ่อก็ได้นะผมว่าก็ดีนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อ พวกหลังคาเมทัลชีตนะครับหรือหลังคาสังกะสี นะครับ อันนี้ลองเป็นไอเดียสำหรับหน้าฝนนะครับ เผื่อน้ำจะเต็มบ่อไวๆใช่ไหมเดี๋ยวก็พอเลยหน้าฝนมันจะเป็นหน้าแล้งแล้วทีนี้ก็จะไม่มีน้ำใช้ละ นะครับสำหรับคนที่มี น้ำ นะครับสมมุติใครที่มีแท้งเนี่ยเฟี้ยวมากเลยนะ มีแท้งใกล้บ่อน้ำนะครับ ก็สามารถเอา ปั๊มนะครับดูดใส่แท้งก็ได้นะสมมุติถ้าบ่อมันเต็มแล้วแล้วก็เก็บเอาน้ำใส่แท้งน้ำใส่แท้งไว้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดแท้งให้ดูเลยเพื่อ คนจะได้เห็นภาพเด้อ นี่ก็ได้เอาง่ายๆเลยเนี่ยวาดสดเลย ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาพอดี ผมจะวาดช้าหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เซตไว้นะครับ เดี๋ยวเอาแท้งสีเทาแหละปุ๊บปุ๊บนะได้แท้งน้ำแล้ว อันนี้ประมาณแท้งละประมาณ 40,000 ลิตรแล้วกันนะครับผมให้มัน 40,000 ลิตรสมมติว่า น้ำเต็มบ่อแล้วเนี่ยเราก็ดูใส่แท้งมาก็ได้ ดูเติมแท้งไว้เติมแท้งไว้ ให้เราจะเก็บน้ำได้เยอะที่สุดถูกป่ะบางคนอาจจะ modify เนอะแท้งตรงนี้อาจจะแบบ เจาะติดก๊อกน้ำไว้ใช่ไหมแล้วก็ต่อสายยางใช้ตรงนี้ได้เลย นะครับเอาไปรดน้ำสวนผักสวนหญ้าสวนอะไรต่อฤดูแล้งนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเด้อ คร่าวๆนะครับว่าทำยังไงให้บ่อน้ำมันเต็มนะครับ แต่ผมว่า อนาคตเรา คงมี บ่อน้ำอย่างเดียวไม่พอคงต้องมีแท้งปิด ด้วยนะครับเพราะว่า ฝนฟ้ามันก็ไม่ค่อยเต็มใจเด้อ ฝนฟ้าตกบ้างไม่ตกบ้างตามภาวะโลกร้อนครับอาจจะมีน้ำบาดาลแล้วอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราต้องมีน้ำปิดด้วยนะครับผมลองไว้นะครับ โอเคไปแล้วถ้าใครชอบบทความนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตาม Channel Sale Love 66ด้วยนะครับขอบคุณครับ